สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ จะพามาชมนะคะ ขับเรือข้ามฟากนะ ไปยังเกาะเกาะหนึ่งนะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่รอรถนะคะ รอคิวนะ เห็นเจ้าสีเหลืองๆนั่นไหมคะ สีเหลืองๆไกลๆนั่นนะคะ ถ้าทุกคนเห็นแวบแรกแวบแรกเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไรนะคะ เราเห็นแวบแรก เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วเดาไม่ออกว่ามันคืออะไรนะคะ สำหรับเราเราคิดว่ามันเป็นหอคอยอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาไว้สังเกตการณ์หรือว่าเอาไว้อะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ระหว่างที่รอนะคะ รอรถที่ขับออกมาจากฝั่งโน้นนะคะ ออกมาหมดแล้วนะ เห็นไหมก็จะมีรถที่ขับมาจากฝั่งโน้นนะ ขับข้ามแม่น้ำมานะคะท่านผู้ชม เมื่อรถออกมาหมดแล้วนะคะ เราก็ขับรถไปตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมสีเหลืองๆนี่นะคะ มันคือเรือค่ะ มันคือเรือนะคะ เรือข้ามฟากนะคะ เราก็เพิ่งรู้วันนี้นี่เองว่ามันคือเรือข้ามฟากนะคะ ซึ่งหน้าตาไม่ได้เหมือนเรือเลยนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกมาก Amazing Finland <laughs> คือถ้ามองเฉพาะข้างบนเราก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันเป็นเรือนะ เราก็คิดว่าเป็นหอคอยเอาไว้ส่องสังเกตการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไหนได้มันคือเรือ <laughs> เรือสีเหลืองแจ๊ดดูเด่นเป็นสง่ากลางทะเลนะคะ เพราะว่าเรือนี้ไว้สำหรับนะคะ ชาวฟินแลนด์นะ ไว้ขับรถขึ้นไปบนเรือนี้นะคะ แล้วก็ขับเรือก็จะพาข้ามฟากไปยังอีกฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะท่านผู้ชม หน้าตาเรือก็ไม่ได้เหมือนเรือสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> สำหรับเราเซอร์ไพรส์มากเนี่ยนะเรือ เรานึกภาพไม่ออกไงว่ามันคือเรือนะคะ เมื่อเทียบกับเรือข้ามฟากที่บ้านเรานะคะเรือที่ข้ามไปเกาะเนาะ ก็จะเป็นคนละแบบเลยนะคะ จะเป็นคนละแบบเลยนะคะนี่ก็คือวิวข้างทางนะ เมื่อเรือขับมาส่งเรา ข้ามฟากแล้วนะคะเราก็ขับรถขึ้นไปบนเกาะ ตรงนี้ก็เป็นขากลับนะคะขากลับออกมาจากเกาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะเห็นไหม ทุกคน ดูไกลๆนะ มันเหมือนเรือตรงไหนเนี่ย <laughs> มันเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างมันเหมือนหอสังเกตการณ์มากกว่านะคะ พอเห็นรถขับขึ้นไปทีละคันทีละคันก็เลย รู้ว่ามันเป็นเรือนะคะท่านผู้ชม <laughs> เรือข้ามฟากนะที่ไม่ได้หน้าตาเหมือนเรือสักเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ก็นี่นะคะ ก็คนขับเรือก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเบื่อบ้างหรือเปล่านะ <laughs> ขับข้ามไปข้ามมาแบบนี้แหละค่ะทั้งวันต้องนั่งอยู่บนหอคอยสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ นั่งอยู่ทั้งวันนะคะ ขับ กลับไปกลับมาอยู่แบบนี้นะคะทั้งวันนะ เป็นอาชีพที่ ก็เหมือนขับเรือเนาะเหมือนขับเรือแต่ว่า <laughs> มันขับข้ามฟากแค่แป๊บเดียวไงมันไม่ได้ว่าขับนานอะไรแบบนี้นะ นี่ก็คือรถที่ ขับขึ้นไปบนเรือนะ พาเราข้ามฟากนะคะท่านผู้ชม สำหรับเราเราคิดว่ามัน ตลกดี <laughs> มันเป็นเรือที่หน้าตาแปลกสำหรับเรานะคะ เป็นอะไรที่เนาะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นเรืออีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้มันจะเป็นแบบแผ่นๆแล้วก็มี รั้วกั้นนะ แค่นั้นเอง สำหรับเราเราก็ว่ามันก็สวยแปลกดีนะคะสวยแปลกดี ก็ นั่นนะคะขับเรือข้ามฟากนะ ก็ใครอยากไปนั่งเรือข้ามฟากก็เรียนเชิญนะคะที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็ฟรีด้วยนะคะฟรีด้วยนะจ๊ะ เนี่ยถึงฝั่งแล้วนะคะก็ขับรถกลับบ้าน รถคันอื่นก็เข้ามารอ ขับ กลับเข้าไปในเรือนะคะท่านผู้ชม <laughs> ก็นะคะ เห็นไหมคะ นกบินมาเต็มเยอะมากนะคะ เราก็ถามแฟนว่า เอ้า แล้วนกมันบินมาทำอะไรคะเนี่ย นกมันบินมาทำไมเนี่ย อะไรเงี้ย เราก็ถามแฟนนะคะ แฟนบอกว่าเนี่ย ทุกครั้งที่เรือนะคะ เรือขับเคลื่อนนะคะ นกมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมมันจะต้องมาหากินปลาแถวๆใกล้ๆเรือสีเหลืองๆนี่นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ทุกครั้งที่เรือสีเหลืองอันนี้ขยับนะคะ นกก็จะบินมาเต็มเลยค่ะ บินมาหากินปลานะคะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้น้องน่าจะได้กินปลาง่ายๆนะ ถ้าบินตามเรืออันนี้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องได้กินหรือเปล่านะคะ เรือนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรือข้ามฟากฟินแลนด์นะคะ ฟรีค่ะ ฟรีนะคะ